กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแต่งปืน XM4 ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคุณผู้ชมที่ดูคลิป short ของผมนะก็จะทราบนะครับว่าไอ้ปืน XM4 ที่ผมถืออยู่ณตอนนี้เนี่ยได้มายังไง เก้าสิบสี่ ทีแล้วนะครับเพียงแค่คุณนะครับกดเพียงหกครั้งเท่านั้นนะครับ แน่นอน ว่าอ่าได้ตัวละครแถมด้วยเป็นไงถ้าคุณดวงดีคุณก็ได้ของแถมเล็กๆน้อยๆติดมือไปนะครับอ่ะก็นี่ได้แล้วครบแล้วนะครับก็แลกได้นะครับสำหรับ XM4 นะครับก็แลกไปเลยอ่ะได้มาแล้วจบก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าไอ้ปืนนี้เนี่ยผมได้มายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูของแต่งกันเลยของแต่งของผมเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงเล็กน้อยนะครับจาก skin ที่ให้มาเลยนะครับก็คือไอ้ skin นี้เนี่ยมีของแต่งมาให้ด้วยนะครับก็หลักๆก็เป็น scope นะครับผมก็จะเอาไว้นะครับที่เหลือก็อาจจะมีแต่งนิดนึงอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ของแต่ง XM4 เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับอ่าอันนี้ skin ธรรมดาโอเคดูอ่าอันนี้กล้องนะอันนี้กล้องแบบปกตินะครับมันจะไม่มีลวดลายอะไรพิเศษนะครับอ่ะมันก็จะเป็นสีดำๆรวมถึง skin อื่นๆด้วยอ่ะนี่ อ่ะกล้องก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเอ่อทุก skin เลยนะทุก skin คือกล้องมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าไอ้ skin นี้เนี่ยเห็นไหมกล้องมันจะเป็นแบบลักษณะพิเศษก็คือแบบมีความเรียวมีความยาวนะครับแล้วก็สีส้ม คือผมมองว่ามันก็โอเคนะครับก็ลองเอาไปเล่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลองเอาไป test ดูนะก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เวลาถอดเนี่ยก็ XM4 ก็ XM4 เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นใส่ไว้ดีกว่าแต่จะให้พูดแบบตามตรงเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยใส่ scope กันหรอกนะครับถ้าเขาใส่ scope เนี่ยเขาใส่แบบดีๆอย่างเช่น Red Dot วันอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่ที่เขาแต่ง scope เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ scope holo นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยจะใส่ scope ทำไมก็ผมอยากใส่เพราะว่าไอ้ skin นี้อ่าคือเห็น scope ว่าเออมันสวยดีอะไรอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันเล่นเก่งเล่นดีเล่นโหดอะไรนะครับหรือว่าเล่นกากอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวที่ว่ากูอยากใส่ <laughs> ทำไมอ่ะก็อยากใส่อ่ะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมวิ่งบุกแล้วกันนะครับจะพยายามบุกให้ได้มากที่สุดนะ จะได้ไปแบบน่าเบื่อกันนะครับ มาแล้ว เออ แล้วก็พวกที่มี XM4 แดงนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ scope เพราะว่า scope ของเขาเนี่ยก็โกงอยู่แล้วนะ XM4 แดง แล้วก็ XM4 แดงเนี่ยตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับมีคนเล่นเยอะขึ้นเยอะเลยนะคือ กูดำน้ำ เดี๋ยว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 ปักไม่โดน ปึ๊บเรียบร้อยโอเคก็คือมันโดน buff มาแล้วพอ buff เสร็จแล้วเนี่ยคนเขาอยากจับนะครับไอ้ปืน nerf เนี่ยเขาก็ไม่อยากจับกันนะครับพอเขามาจับปืนที่มัน buff เนี่ยรวมถึง เอ็ม โฟร์ นะเขาก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นก็เลยกลับมาจับกันนะครับมากยิ่งขึ้น โอเคนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยไอ้ปืนอื่นที่มันได้รับ buff เนี่ยมันก็มีคนจับมากขึ้นนะแต่ก็ในช่วงแรกๆแหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปืน buff ก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะครับถ้าให้พูดตามตรงนะส่วน ยู เอส เอส ไนน์ ก็ อยู่ที่เดิมของมึงอะ คงไม่มีใครทำอะไรมึงได้แล้วล่ะชวบ โอเค เพื่อน เอ เอฟ เค ซะด้วย เน็ตหลุดหรืออะไรวะเนี่ยมาแล้วมาแล้วใช่ไหมเพื่อนทำไมมึงไม่ขยับเลยอะเอามาแล้ว แปลกๆ <laughs> มันแปลกๆใช่ไหมเพื่อนเน็ตแม่งหลุดเฉยเลยว่ะแต่ผมเข้าใจนะครับ <laughs> ว่าเน็ตหลุดมันเป็นยังไงเนี่ย อันนี้เน็ตหลุดเพื่อนมันยังเข้ามาได้นะถ้าเข้าไม่ได้นี่แปดสิบแต้มเลยนะ แล้วก็โดนแบนห้านาทีนี่ผมก็เคยเป็นนะ เป็นประมาณสิบรอบได้อะอุ้ย แสบตา แม่งแย่นะเว้ยระบบอะ โอ้ยกูไปก่อนละ เอาจริงไงให้ผมพูดไหมคือระบบจริงๆอ่ะมันน่าจะมี เอ ไอ แบบตรวจสอบว่าเออเน็ตหลุดแล้วแบบเด้งอะไรเงี้ยนะ ไม่งั้นมันก็เสียฟรีๆนะครับแปดสิบแต้มเลยนะแม่งเยอะมากนะครับนี่โดดกันเฮ้ยไม่ได้ ฝันเฮ้ย หลังเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่รู้เวรกรรม
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
โอ้ my god เพื่อนน่าจะหันหลังกลับมา เพื่อนไม่หันหลัง เพื่อนเพื่อนมัวแต่ยิงกับสระน้ำแม่ง
Destroy the objective.
แทนที่หันหลังกลับมาเพราะว่ามันก็ต้องขึ้นมาหาเราอยู่แล้วอ่ะเพื่อน ไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนเราก็ทำเต็มที่สุดแล้วนะเอามึงนอนทำไมเนี่ย กูหัวร้อนแล้วนะ แตก อีกตัวมาดิครับโอเค มาดิครับโอ้โหผมไม่ตามหรอก
The bomb has been planted.
อยากมาก็มาอยากมาอยากก็มาดิครับอืมอยากมาก็มา ดูลาก โคตรนิ่ง เฮ้ย <laughs> เฮ้ย หนีไม่พ้น โอ้เข้า เอ แล้ว เอ เอ ด่วนๆเลย โจยโอ้ ทะลุกำแพงกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวรอบนี้เข้าทาง B บ้างนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเราบุกไปกลางไป A เยอะแล้ว หืมรถระเบิด เรียบร้อยหนึ่ง มา B เลย ตอนนี้มันน่าจะบุกเข้า B กันนะครับ มีรังสังเห่า
They have the bomb.
Hold B.
ใครก็ได้ช่วยด้วยกูอยู่บี บี ไอเวนเฮ้ย มันแอบอยู่อ่ะ ยิงบอโดน เฮ้ยซ้ายมา โอ้ยอีกนิดเดียวเองแม่งเอ้ย ตายยากตายเย็นแล้ว เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
Complete the mission.
ชิบหายโอ้ได้อยู่ โอ้โห เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่งโคตรแรงอ่ะบีไม่ work อ่ะเดี๋ยวผมโผล่หน้าต่างเหมือนเดิม ถ้าเจอ snipe สอยทำไงวะเนี่ย ก็
Objective.
ถือว่าซวยกันไป
Frag out.
โอเค บุกเลยละกัน จะเอ๋ โดนไปเม็ดหนึ่ง โดนไปเม็ดเดียวเท่านั้นอะโลโอ๊ย ตกใจหมดเลย ขออภัยครับตะโกนเสียงดังไม่ได้อะ เอ้ยโอ้ยหัวแตก เจ็บนะมึงอะ ตามได้ไหม ปักเรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง เพื่อนมาช่วยเร็ว เพื่อน มันอยู่แถวนี้อะ ว่ามันหายไปไหน ยืมหน่อย หายไปไหนวะ เมื่อกี้ตัวหนึ่งก็อยู่แถวๆนี้ป่ะจำไม่ได้แป๊บหนึ่งไม่เห็น อ๋ออยู่นี่ โอเค very good
Grenade out.
หน้าต่างใหญ่เหมือนเดิม สไนมาแล้วว่ะ แม่งโคตรเสี่ยงอะ ถึงปืนจะนิ่งนะครับแต่ถ้าเราเล่นระยะกับ sniper นี่มันยังไงก็แบบเสียเปรียบอยู่นะ บีอย่างเยอะ
Targets in sight.
แตก
Has dropped the bomb.
วีบีโคตรเยอะ เล่นบีดีไหมเนี่ย สวยครับ แตก
Down.
โอ้ยตัวนึงอยู่ในแดงอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อตายแล้วโอเค
It's all up to you.
ตัวสุดท้าย
Finish the mission.
เห็นแสงนะ sniper ละสิเราอะ
The enemy has the bomb.
ใจเย็นๆนะ ขอเงียบแป๊บหนึ่งทุกคน วางบี
The bomb has been planted.
อ้าว เรียบร้อยฟรี <laughs> ขอบใจสำหรับแต้ม จบเกม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ XM4 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ และกด Subscribe นะครับ
Recon standing by.
เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะ
Recon is standing by.
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เร็วไปไหม คลิปนี้อย่างเร็วเลยนะครับ ประมาณนี้ก็คลิปอาจจะสั้นไปขออภัยด้วยแล้วกันนะ จัดไป สิบแปด คิว ผมว่าของแต่งนี้แม่งได้ ได้จริง ต้องซ้ำ